สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูติเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็จะเป็นคลิปวิดีโอแนะนำไกด์กิจกรรม Theater Mechanicus ประจำวันที่2นะครับซึ่งในวันที่2เนี่ยสำหรับเทคนิคหรือว่ากลยุทธ์ที่ผมเลือกใช้นะครับก็จะใช้ตัวของ Crack Shot เนี่ยเป็นตัวที่ทำ damage หลักนะครับโดยที่อาศัยตัวเสาน้ำแข็งนะครับเล็กน้อยนะครับเพื่อทำการแปะธาตุน้ำแข็งนะเพื่อที่จะลดต้านทานตัวกายภาพนะครับของตัว monster เนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะพกลิซ่าเข้าไปด้วยนะครับ สำหรับ CMC ที่ใช้นะครับก็สามารถที่จะคัดลอกตามในคลิปวิดีโอไปได้เลยนะครับ ก็ติ๊กทุกอันนะครับยกเว้นตัวธาตุน้ำแล้วก็น้ำแข็งน้ำแข็งเราจะเอาตัวที่เพิ่มขอบเขตการตรวจจับมานะครับส่วน CMC มหัศจรรย์เนี่ยให้เลือกทุกอันเลยนะครับเป็นประโยชน์ทุกอันเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นลด cooldown ตัวบล็อกการ heal ของศัตรูนะครับเพิ่มจำนวนการสร้าง Crack Shot เพราะว่าเราจะใช้ Crack Shot เป็นพระเอกหลักของเราเนาะแล้วก็ เพิ่มคะแนนเวทอีก 80% นะครับเมื่อรื้อถอนเสาใดๆเนาะ สำหรับตี้นะครับก็ใช้ตี้คล้ายๆวันแรกได้แต่ผมเปลี่ยนเซียงเหน่งเป็นบาบาร่านะครับเผื่อได้ใช้แต่จริงๆแล้วพอไปเล่นจริงๆก็ แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาถึงด่านแล้วนะครับเราก็จะรื้อ Crack Shot ที่ตำแหน่งแรกเพราะว่าเราคาดหวังว่าจะไม่ให้มอนเดินมาถึงตำแหน่งสุดท้ายเลยนะครับดังนั้นตรงนี้ผมจะรื้อหมดนะครับ ไปตรงโซนแรกก่อนนะครับด้านหน้านี้ผมจะติดเสาน้ำนะครับฝั่งซ้ายผมจะใส่เสาน้ำไว้เยอะนะครับส่วนฝั่งขวาจะใส่เสาน้ำแข็งไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวตัว Abyss Mage นะครับธาตุไฟจะออกมาจากประตูนี้ นะครับดังนั้นเนี่ยก็จะต้องมีเสาน้ำคอยละลายเกราะไฟเนาะส่วน Abyss Mage ธาตุน้ำนะครับก็จะออกมาจากประตูนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยจะต้องมีเสาน้ำแข็งคอยช่วยที่จะลบล้างเกราะของ Abyss Mage นั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นสาเหตุของการวางเสาธาตุเนาะ ตำแหน่งนี้เราก็จะวาง binding ไว้นะครับตรงนี้ก็วางเสาธาตุให้ครบทั้ง3เสาเนาะตำแหน่งที่ว่างเหลืออยู่ก็ลง binding ไปนะครับส่วน crack shot ตำแหน่งก็จะวางไว้ตรงนี้นะครับ3อันแล้วก็วางไว้ตรงข้างหลังอีก2อันนะฮะเพื่อที่จะป้องกันเนาะเผื่อแบบในกรณีที่ศัตรูมันเล็ดลอดมาถึงบริเวณตัวสะพานตรงนี้นะครับก็จะได้มีตัวของ crack shot คอยยิงเสริม damage ให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็น setup ที่พร้อมแล้วนะครับอันนี้กดผิดเฉยๆนะครับไม่มีอะไรเนาะก็ setup พร้อมแล้วนะครับก็เริ่ม เกมกันได้เลยนะครับในจังหวะแรกนะครับ wave แรกๆเนี่ยเราก็จะใช้ลิซ่าเนี่ยคอยตีปกตินะครับเพื่อให้มันเกิดปฏิกิริยานำไฟฟ้าเนาะลดต้านทานกายภาพของศัตรูนะครับทำให้ Crack Shot เนี่ยยิงแรงขึ้น สำหรับ wave แรกจะไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ แต่พอมา wave 2เนี่ยจะมีตัวฮิริชาวถือคบเพลิงนะครับ ตำแหน่งประตูด้านขวาเนี่ยผมก็จะใช้ลิซ่าเนี่ยครับคอยช็อตไฟฟ้าเนาะมันก็จะกระเด็นจากการ overload นะครับ ส่วนตัวฮิริชาวที่อยู่ทางฝั่งนู้นนะครับ มันจะโดนเสาน้ำเนี่ยล้างไฟบนคบเพลิงของมัน มันก็จะติด stun ไปเล็กน้อยนะครับ ก็จะช่วยชะลอทำให้มันวิ่งช้าลงได้นะครับ อันนี้ผมก็เลยให้ลิซ่ามาช่วยยืนช็อตนะครับทำให้มันเกิดปฏิกิริยา overload แล้วก็นำไฟฟ้าที่ประตูทางด้านขวานะครับ อันนี้ก็จะเป็น wave 2ไม่ค่อยมีอะไรนะ ก็ตีทันปกตินะครับ ทีนี้พอเข้าสู่ wave 3นะครับ เป็น wave slime สำหรับผมเนี่ย wave slime จะเป็น wave ที่ค่อนข้างที่จะยากที่สุดแล้วนะครับสำหรับในด่านนี้นะครับ พอเข้า wave slime เนี่ยทุกคนจะต้องเริ่มใช้ตัวเทคนิคของกลไกร่วงหล่นแล้วนะครับพอ slime ไฟมากองกัน4ตัวตรงนี้ปุ๊บให้กดตัวร่วงหล่นไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆค่อยๆมาล้างเกราะของ Abyss Mage นะครับทำยังไงก็ได้ให้เกราะของ Abyss Mage มันแตกเร็วที่สุดนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะมาโฟกัสที่ตัว Abyss Mage ธาตุน้ำนะครับ เพราะว่า ตัวเกราะเนี่ยละลายยากมากเลยนะครับ เห็นไหมว่าบาบาร่าหยิบมาก็แทบไม่ได้ใช้เลยนะครับ อันนี้ก็ มารอให้กลไกมันสามารถทำงานได้อีกทีหนึ่งผมก็กดทันทีนะครับ เพราะว่ามันไม่ทัน นะครับ อันนี้อาจจะไม่ smooth ใน wave ที่ 3 ที่เป็น wave slime นะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆไปปรับตรงไหนแล้วเล่นได้ดีกว่าก็ตามเพื่อนๆสะดวกได้เลยนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น wave ที่ 4 นะครับ ก็จะเป็น wave ของ Rune Guard นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีก wave หนึ่งที่ผมก็จะมีการกดกลไกร่วงหล่นนะครับ ติดต่อกัน 3 ครั้ง เรียกง่ายๆเลยว่าก็คือ เราจะเริ่มกดตั้งแต่ wave slime ไฟนะครับ wave slime ไฟเรากดครั้งแรกเนาะ ครั้งที่ 2 ก็จะเป็น wave ที่มันมี Abyss Mage ลอยมากับ slime ด้วยนะครับ แล้วก็ wave ที่ 3 นะครับ ก็เป็น wave ของ Rune Guard ช็อต1เนาะส่วน Rune Guard ช็อต2ตรงนี้เราก็ ฆ่าทันนะครับ ก็ยิงทันอะไรทันก็ ยังไม่ต้องกดตัวกลไกการร่วงหล่นก็ได้นะครับ จริงๆ อันนี้เหมือนจะเห็นว่า เอ๊ะ เหมือนจะไม่ทันนะ แต่ก็ ทันอยู่นะครับ ก็มี binding คอยช่วยจับอะไรไว้ตรงนี้เนาะ แล้วพอ Rune Guard เหลือตัวเดียวเนี่ย ตัว Crack Shot ก็ยิงรัวละนะฮะ ทีนี้ wave สุดท้ายนะครับ ก็จะมีตัวของ Rune Grader แล้วก็ตัวของฮิริชาวไฟฟ้าตัวใหญ่นะครับ ให้เราโฟกัสที่ตัวฮิริชาวไฟฟ้าเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยว Rune Grader เนี่ยมันวิ่งผ่านตัวสะพานเนี่ยเราจะให้มันร่วงไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้มาโฟกัสกับศัตรูตัวเดียวเนาะฆ่าได้เลยนะครับ ทีนี้ wave สุดท้ายนะครับจะเป็นตัว รูนกาดตัวที่บินได้จำชื่อไม่ได้นะครับ มันจะบินเร็วมากนะครับ แต่มันจะติด binding ของเราก่อน หลังจากนั้นมันก็จะติดแช่แข็งนะครับ มันบินเร็วก็จริงแต่เลือดมันน้อยนะครับ แล้วก็ทำให้มันแช่แข็งติดปฏิกิริยานำไฟฟ้าไปนะครับ ก็ตายแล้วนะครับ เหลือตัวสุดท้ายที่เป็นฮิริชาไฟฟ้าตัวใหญ่นะครับ ก็สบายชิลๆนะครับ อาจจะไม่ชิลในเว็บสลามมาก แต่ก็เก็บ 3,000 แต้มได้ใน Theater Mechanicus วันที่ 2 ครับ ถ้าหากเพื่อนๆชอบเทคนิคนะครับ แล้วก็ชอบแนวทางในการทำวิดีโอของผม หรือมีข้อติชมอะไรก็สามารถที่จะทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอที่มีประโยชน์ตัวต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันอีกครั้งหนึ่งในคลิป Theater Mechanicus วันที่ 3 นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ